สบายดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับน้าน้อยอีกเนาะจ้าเนาะ น้าน้อยสิพามาแก้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของน้าน้อยที่บ่ขึ้นเนาะจ้าเนาะ สำหรับเพื่อนๆ คนใดที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ่ขึ้นเนาะจ้า แล้วก็บ่ฮู้วิธีว่าจะไปเปิดบ่อนใด มื้อนี้น้าน้อยสิมาบอกเนาะจ้าเนาะ ยกเส้นตัวอย่างวิดีโอตัวนี้เนาะจ้าเนาะ ของน้าน้อยใต้คลิปเห็นบ่จ้า คอมเมนต์บ่ขึ้น คอมเมนต์โดนปิดเนาะจ้า บัดนี้ทีนี้น้าน้อยสิพามาเปิดเด้อจ้าเด้อ ว่าเฮาสิเปิดบ่อนใด ผู้ใดฮู้แล้วกะบ่เป็นหยังเนาะจ้าเด้อ อันน้าน้อยเฮ็ดสำหรับคนที่บ่ฮู้เนาะจ้าเนาะ มาเลย มากดเข้าไปเลยจ้า กดเข้ามาแล้วเฮาก็จะไปหาไอ้ตรงไอ้สตูดิโอเนาะจ้าเนาะ กดเข้าไปเลยที่เป็นรูปฟันเฟือง พอกดมาแล้วก็จะมาเห็นหน้านี้ ให้เพื่อนๆ สังเกตตรงไอ้มุมเด้อจ้า สามขีดเด้อจ้าเด้อ สามขีดอยู่ตรงหัวมุมเนาะ กดเข้าไปเลยจ้า กดเข้าไปเลย พอกดมาแล้วก็จะมาเห็นหน้านี้เนาะจ้าเนาะ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆ เลือกวิดีโอเนาะจ้าเนาะ กดเข้าไปเลย พอกดมาแล้วก็จะมาถึงหน้านี้ แล้วให้เพื่อนๆ เลือกเอาวิดีโอที่ของเฮาที่โดนปิดคอมเมนต์เนาะจ้าเนาะ กดเข้าไปเลยจ้า วิดีโอตัวนี้ของน้าน้อยที่โดนปิดคอมเมนต์เนาะ พอมาถึงน้าน้อยสิเห็นตรงรูปปากกาเนาะจ้า จิ้มเข้าไปเลยจ้า พอจิ้มเข้ามาแล้วก็มาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆ กดไปตรงที่การตั้งค่าขั้นสูงเนาะ พอเข้ามาก็จะเห็นอนุญาตให้แสดงคอมเมนต์ เห็นบ่จ้า คอมเมนต์โดนปิดอยู่เนาะ ให้เพื่อนๆ กดเข้าไปเปิดเลยจ้า เปิดเลยจ้า เปิดแล้วเนาะ นี่ก็คือคอมเมนต์ของน้าน้อยเปิดแล้ว พอเปิดแล้วน้าน้อยจะมากดบันทึกเนาะจ้าเนาะ บันทึกเลยจ้า บันทึกเลย นี่ก็เปิดแล้วเนาะจ้า คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของเฮาเปิดแล้ว บัดนี้น้าน้อยก็สิมาเบิ่งว่าเปิดจริงๆ บ่จ้า หลังจากน้าน้อยไอ้บันทึกแล้วเนาะจ้าเนาะ น้าน้อยสิพาเข้าเบิ่งว่าคอมเมนต์ของน้าน้อยเปิดไป น้าน้อยก็สิมาเข้าเบิ่งเนาะจ้า ไปที่ช่องของฉันเนาะจ้าเนาะ แล้วก็วิดีโอที่น้าน้อยโดนปิดเมื่อตะกี้นี่เนาะ นี่แหละจ้า คอมเมนต์ของน้าน้อยก็เปิดแล้วเนาะจ้าเนาะ มักบ่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจน้าน้อยนำเด้อจ้า วิดีโอนี้น้าน้อยก็เฮ็ดสำหรับคนที่เขาเปิดคอมเมนต์บ่ทันเป็นเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังจ้า สู้ๆ เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า